เราก็จะเห็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะฮะ ห้าสิบบาทนะก็หลายร้านตลอดแนวเลยฮะ นะก็รวมทุกอย่างนะฮะ ข้าวแกงก็มีแล้วก็ ขนมจีนก็มีนะแล้วก็แวะมาอุดหนุนกัน นะฮะก็รวมน้ำดงน้ำดื่มแล้วนะ ก็เขาจะมีอาหารบริการหลายอย่างนะ ข้าว นะตักไม่อั้นนะครับ ข้าวแกง นะครับน้ำซุปให้นะครับ อาหารให้นะฮะก็ใช้บริการกัน กับข้าวก็มีหลายอย่างนะครับเขาก็มี ทุกอย่างเลยนะ สี่ห้าอย่างให้เรากินได้นะขนมจีนก็มี นะผักก็มีนะครับ ห้าสิบบาทก็ถือว่าคุ้มนะมีผักก็มีให้เห็นไหมฮะ ก็มีบางทีก็มีน้ำพริกนะครับเติมได้ตลอดไม่อั้นนะครับนี่น้ำพริก นะครับครับ ก็ตลอดแนวนะแวะมาอุดหนุนกันได้นี่ขนมหวานด้วย นะขนมหวานก็รวมอยู่ในชุดนะครับ ทั้งหมด ขนมหวานด้วยนะครับก็